สุดครับถือโอ้ยนี่บ่อไม่สุด โอ้โห สวัสดีครับคลิปนี้ก็ มีของเล่นใหม่มา ให้ชมกันนะครับนอกจากเครื่องบินแล้ว ที่สนามข้างหน้าเป็นบ่อครับ เราก็จะมีเรือสายความเร็วครับลิเกิล เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมเรือกันด้วย วันนี้มาเดี๋ยวเราจะไปชมเรือ เรือสายความเร็วกันครับ พี่มอเตอร์ใช้เท่าไหร่พี่
มอเตอร์
มอเตอร์เท่าไหร่พี่
สามพันสามพันสี่มั้งน่าจะ
มอเตอร์สามพันสี่ เป็นไอ้นี่เนาะเป็นมอเตอร์ลูกยาวเนาะ
อ่าเป็น E D F I D F ครับ
อีดีเอฟเนาะสองสองสองหก อี ดี เอฟ เอ้ยยัดสี่เซลล์ดิ
อ่าตีเทลครับตีเทล
อ๋อ สุดยอดครับลำค่ายดัง
<laughs> ลองได้ดับ
ก็
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเทอร์โบไปนะตายห้าเลยนะ
เอา
อ่า
<laughs> อ่า ครับไปชมเรือกันครับ นี่บ่อนี้บ่อ บ่อรองรับ จบมาหลายลำแล้วที่บ่อเนี้ย
ลองรับ ลองรับเครื่องบิน
ตั้งแต่สมัยเล่น อี ดี เอฟ อะ อี ดี เอฟ โอ้
ครึ่งมา
น้ำเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นั่นของค่ายนี่พี่ลงนี่ได้ไหม เอ้ยวิวสวยด้วยเนี่ยหน้าบินฮอนะ อืมอ้าวเครื่องบินเราก็บินกันไปครับ เรือก็เราเราก็เรือ ดูดูดูแล้วเรือน่าจะวิ่งไม่สุดหรอก เพราะบ่อบ่อแคบไป บ่อยาวไม่พอใช่ไหมพี่ บ่อยาวไม่พอ โอ้ย โอ้โห สุดครับถือโอ้ยนี่บ่อไม่สุด โอ้โห
มันเก่งอะคือมันเก่งบ่อมันมันมันไม่ไม่ยาวอะ
อ่ามันเก่งอ่ะเรากดกดยาวไม่ได้อ่ะ ต้องฝีมือล้วนๆเลยนะ โอ้โห นี่มันแน่นอนครับอย่างนี้มันแน่นอน โอ้โห โอ้ยมามาได้ปะ
ไม่จม
จม
ไม่จมไม่จมแต่ว่าจะเอายังไงนี่แหละ
อ๋อ เอาแล้ว
โอเคช้างตัดตัดตัด
ตอนนี้ เราอยู่ในป่า ซึ่งเป็นป่าอับชื้น
นี่ก็แบกิวแล้ว
เออ วันนี้เราก็ได้มาทำการ เก็บกู้เรือ อุ้ยพี่ระวังครับพี่ ชนไหมพี่ได้ชนอะไรไหม เอาเลยครับ อุ้ย จะออกแบบมาดีเนาะไม่จมแน่นอน เนี่ยครับสปงสปีดกันน้ำใช่ไหมพี่เออระบบระบบข้างในกันน้ำทั้งหมดเลยครับ
กันน้ำครับ
นี่นี่บ่อกดไม่สุดนะ นี่ขนาดบ่อกดไม่สุดเลยนะ ครับเราก็จะออกจากป่ากันแล้วนะครับ เหมือนเรามาถ่ายทำสารคดีอะ <laughs> สารคดี หาเอาตัวรอดในป่า ทางไหนทางนี้ทางนี้ ไม่รู้มีเครื่องบินอะไรมาบินนู่นนะครับเนี่ย นู่น หรือเราเป็นพลเรือนซุ่มยิง ไม่สวยพี่ นี่ก็ยังเล่นได้ต่อเลย
เดี๋ยวก็กันเล่นได้
เออ เออ ของค่ายอะไรนะพี่
ไอ้นภันครับ
นภันนภัน
วีวัน
วีวัน ถ้าสเปคนี้ระดับนี้จบที่เท่าไหร่พี่งบอ่ะ
มันไม่ไม่ไม่กี่บาทแล้วมั้งครับผมก็ซื้อแบบ
อ๋อ
ซื้อค่อยๆซื้อทีละชิ้น
ค่อยๆซื้อทีน้อยเนาะ
มอเตอร์
อ๋อรีโมทอยู่นู่น นู่นครับ นู่นครับยืนแอบซุ่มเล่นเครื่องบินก็อยู่นู่นครับ เราก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
เลยชิ้นช้างเลยแล้ว
โอเคนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ